เนี้ยไม่ต้องคิดแล้วราคาถูกบอกเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดงานนี้หน่อยสกอต รหัสอะไรนะลูนพี่ลืม
K62M ครับ
62M เนาะ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวขอเปิดอีกงานเป็นงาน K62M K62M นะคะลูกค้าขาเป็นงานเสื้อลายสก๊อต เสื้อลายสก๊อตนะคะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นงานที่เพิ่งเข้ามา เป็นงานที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะลูกค้าขาเปิดรีวิวครั้งแรกล็อตใหม่สดๆใหม่ๆเลยลงจากตู้ไม่นานนี้เองลูกค้าแล้วก็แยกออกมาไว้ทำรีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะตัวนี้เป็นรหัส Panda K62ML ค่ะ
ตัวยัง
Panda K62ML นะคะเสื้ออะไร
ML เหรอไม่ใช่ M อย่างเดียว
M อย่างเดียวหรือ ML
M อย่างเดียว
M อย่างเดียวค่ะ
อ่ะ M อย่างเดียวโอเคขออภัย ผิดรหัส อ่ะตัวนี้นะคะแจ้งใหม่เดี๋ยวแอดมินหลังบ้านปักหมุดผิดตัวนี้เป็น Panda K62M นะคะ Panda K62M เสื้อลายสก๊อตชายลูกค้าขา เสื้อลายสก๊อตชายนะคะตัวนี้บอกเลยว่ามีของน้อยด้วยโอ้โหตัวแรกมาของ K Swiss ค่ะ สวยมากแล้วก็อะไรนะ
H&M H&M ค่ะ
H&M มาต่อ
ป้ายให้ด้วย
งานป้ายมาเลย H&M มาต่องานป้ายมาเลยตัวนี้นะคะขออนุญาตปล่อยราคาให้เลยปล่อยราคาให้เลย
อันนี้อีกหนึ่งตัว
งาน 90 กิโลลูกใหญ่นะคะลูกค้าขาไม่ใช่ลูกเล็กนะลูกใหญ่90กิโลเอาไปเลยในราคาเพียง
ยูนิโคค่ะ
6,200 บาทค่ะ
รีวิวรถไปอีก
6,200 บาทและรีวิวหนูลดให้พี่อีกเหมือนเดิม500 บาทลูกค้าขาเอาไปเลยในราคาเพียง 5,700 บาทเท่านั้น 5,700 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับกระสอบรีวิวและหัวกระสอบก็คือออก K-Swiss กับ H&M ไปแล้ว บอกเลยลูกค้าตัวนี้เป็นงานใหม่เลยนะงานใหม่เพิ่งขอราคากันแบบสดๆร้อนๆเลยนะลูกค้า 6,200 บาทรีวิวลดไป500เหลือ 5,700 เท่านั้นลูกค้าถ้าใครอยากได้กระสอบนี้นะคะ
เพราะว่านี่
ในราคา 5,700 ลูกค้าสามารถ
เพราะว่า รู้อย่างนี้ก่อนแล้ว
CF เข้ามาได้เลย
เดี๋ยว
ลูกค้าสามารถ CF เข้ามาได้เลยนะบอกเลยว่างานตัวนี้เข้ามาไม่เยอะ
ให้โยนไป
เข้ามาไม่เยอะนะคะลูกค้าขางานมีอยู่แค่5กระสอบรวมลูกที่รีวิวแล้วด้วย รวมลูกที่รีวิวแล้วด้วยนะคะลูกค้าจำนวนตัวหนูจะตีให้ลูกค้าอยู่ที่ประมาณนะตัวเนี้ย250บวกลบตัวละกัน250บวกลบตัวโดยประมาณนะคะเดี๋ยวให้น้องโกยตัดลงมาได้อีกนะ
อันนี้อะไร แต่
อันนี้ของอะไรนะ
แมงโก้ไหม
แมงโก้เป็นงานขึ้นห้าง
มะม่วงใช่
<laughs> มาม่วงเลยเป็นงานขึ้นห้างนะอย่างตัวนี้ทางแพรโชว์อยู่ก็จะเป็นงานกระดุมมุก ซูมกระดุมมุกได้เลย ลูกค้างานพวกเชิ้ตหรือว่างานลายสกอตอะไรพวกนี้อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะชอบเลยก็คือเรื่องกระดุมเหมือนกัน กระดุมมุกอย่างเงี้ยลูกค้าขาเอาไปลุ้นกันได้เลยนะ แล้วงานแบบว่ายังค่อนข้างใหม่นะ
ตัวอะไรเนาะ
สีก็ค่อนข้างสดด้วยนะ เดี๋ยวตัดหน้ากระสอบลงมาอีกครึ่งหนึ่งได้เลยโกยลงมาเนี่ยสีสันก็คือออกหลากหลายลายเลย
โทษนะ
ออกหลายๆสี โอ๊ยพูดอะไร แล้วก็ลายเขาจะออกทั้งแบบสกอตเล็กสกอตใหญ่ตารางเล็กตารางใหญ่อะไรเงี้ยลูกค้าก็คือปนกันไปเลยนะ และนี่ก็ของ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ Uniqlo ค่ะ
ข้างหลังด้วยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อคิดว่าข้างหลังจะสู้ Uniqlo ต่อ งานแบรนด์ก็ยังพอมีออกให้ลุ้นนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นงาน เดี๋ยวขอสังเกตก่อน เป็นงานผ้าสำลีเนาะเป็นงานผ้าสำลีแล้วก็อาจจะมี คละ cotton ไปไหมขอดูนิดนึงเนี่ยใช่จะเป็นสำลี cotton อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็คือจะคละปนไปในกระสอบนะคะ ลูกค้าจะต้องไปลุ้นกันอีกทีนะ แบบไหนออกมากออกน้อยนะ ตัวนี้เอาไปเลยราคา 5,700 สำหรับลูกรีวิว 5,700 สำหรับลูกรีวิวนะคะ เป็นงานผู้ชายนะ ตัวนี้เป็นงานผู้ชายนะคะ ลูกค้าขาถ้าใครแบบว่ากำลังตามหาอยู่อยากได้งานลายสกอตออกแนวแฟชั่นหน่อยนะคะ ลูกค้าขาแฟชั่นผู้ชายต้องตัวนี้เลยจำนวนตัวตามที่แจ้งเลยนะคะ ประมาณ 250 บวกลบตัวโดยประมาณนะ โอ้โห ตอนแรกอะ่ะ จะปิดแล้วจะไม่ได้เปิดแล้วนะงานตัวนี้โอ้โหขอราคาได้พอดี ขอราคาได้พอดีเพราะอะไรงานนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่มีราคาเลยด้วยซ้ำนะลูกค้า
ยังไง
แต่เห็นและเห็นกระสอบมันแบบว่างานสีมันทะลุมากเลยอยากได้มาเปิดให้ลูกค้าได้ดูนะ ก็เลยเปิดซะเลย เปิดเลยละกันลูกค้าเนี่ย
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo มาอีกแล้ว
แบรนด์ออกเยอะอยู่
พี่มิว
ใช่
ค่ะ
จะว่าไปแบรนด์เขาออกเรื่อยๆอยู่นะ แบรนด์เขาออกเรื่อยๆอยู่นะคะ ลูกค้าขาแล้วก็ตัวนั้นแฟชั่นใช่ไหมเป็นงานปักมาค่ะ
อุ้ยตัว อู้ปักเวอร์มากดูข้างหน้าด้วย
ปักเวอร์ใช่ไหมปักหน้าปักหลังบอกเลย
เวอร์
ปักมาแบบเวอร์เวอร์เลยลูกค้าขาตัวนี้นะถูกมากๆ ราคาถูกมากๆ ใครตามหาอยู่นะ อย่าพลาดนะลูกค้างานเชิ้ตสกอตชาย ฉันก็จะออกเสียงไม่ชัดชอช้างเนี่ย
ชื่อสกอต
มีปัญหากับชอช้าง
ซอสาม
ต้องค่อยๆพูด ต้องค่อยๆพูด เดี๋ยวลิ้นพัน นะ
Uniqlo เยอะมาก
ใช่ Uniqlo ออกเยอะมากเลยค่ะกระเป๋า
Uniqlo อีกแล้วค่ะ
Uniqlo ออกอีกแล้ว เป็นเล่นไป Uniqlo ออกดีนะเนี่ยลูกค้า
นี่แบรนด์
งาน Uniqlo ออกดีนะ ปกติเหมือนที่หนูบอกว่างานพวกงานป้ายจีนงานแพนด้าอะไรพวกเนี้ย หนูจะแจ้งลูกค้าเลยว่าไม่เน้นลูกค้าคาดหวังแบรนด์ เน้นแฟชั่น แต่ว่าหลังๆมาคือเขามีแบรนด์ผสมมาให้ค่อนข้างเยอะนะ
โปโล
<coughs> ว้าวโปโล ปิดประตูก่อนได้ไหม แอร์ออก เริ่มร้อนแล้วแอร์ออกปิดประตูให้หน่อย เลิศ สุดยอดนี่เขามีคนสั่งด้วยอ่ะลูกค้ามีใครดูแล้วถูกใจอยากได้นะตัวนี้นะราคาปกติ 6,200 บาทนะตอนนี้สกอตอ่ะหนูไม่ชัวร์ว่าเหลือเยอะไหม
Uniqlo ค่ะ
นี่ของ Uniqlo อุ้ยแล้ว collab กับดิสนีย์เหรอมีตัวการ์ตูนอะไรปักมาไหมดูสิ
ดิสนีย์ด้วยค่ะ ใช่
มีไหม
อ่ะอีกไหม
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
บ้าแล้วว่าต้องมี
นี่ค่ะเป็นมิกกี้เมาส์
อ๋อมิกกี้เมาส์ เนี่ยเป็นตัวแบบ collab มาด้วย Uniqlo ลายสกอต collab ดิสนีย์นะ
รถอันนี้มี detail ข้างหลัง
งานสกรีนเนาะ
ใช่
งานพ่นงานสกรีน
หนูจับได้แต่ Uniqlo
ใช่เหรอโอ้โหน้องบอกว่าจับได้แต่
ใช่ หนูได้ตัว
Uniqlo โชว์มาเลย
อีกแล้วค่ะ
Uniqlo อีกแล้วลูกค้า
ดูมา
แยก Uniqlo ได้เลย บอกแล้วไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเพราะว่าโอ้โหมาแบบเวอร์มาก มาแบบเวอร์มากลูกค้า งานเขาก็จะคะทรงไปนะลูกค้างานแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยก็คะปนกันไปแต่ว่าส่วนใหญ่อะไม่ค่อยติดไซส์เล็กแบบเล็กเวอร์อะลูกค้า
พี่จะหาว่าหนูโกหกไหม
งานไซส์กำลังดี Uniqlo มาอีกแล้ว แกวนปะเนี่ยลองถามแกวนปะเนี่ย Uniqlo มาอีกแล้วอะเนี่ยงานสกรีนโอ้โห
เฮ้ย อีกแล้ว
สนุกแหละเปิดมาเจอแต่ Uniqlo ลูกค้าเอาไปเลย Uniqlo ออกรัวมากกระสอบนี้รีวิว Uniqlo ออกรัวมาก
เฮ้ย
มาอีกแล้วพูดไม่ทันจบมารัวๆเลย 6,200 บาทหนูลดให้500พี่เอาไปเลย 5,700 5,700 บาทเท่านั้นนะสำหรับลูกรีวิวลูกค้าค่ะถ้าปิดไลฟ์ไปแล้วจาก500อ่ะส่วนลดพี่จะเหลือแค่300นะหนูย้ำให้แล้วนะบางทีหนูก็เสียดายแทนลูกค้านะบางคนอ่ะ มีนะที่เขาไม่มีเวลาดู
H&M
H&M ค่ะ
อันนี้ของอะไร H&M
H&M ค่ะ
มีลูกค้าบางคนที่เขาไม่มีเวลาดูไลฟ์
โอเค เริ่มมา
ลูกค้าแล้วเขาไม่ได้ส่วนลด500ห
Uniqlo ปะคะ
นูก็
แล้ว
Uniqlo
เห็นใจนะแต่ว่าหนูให้ได้แค่ในไลฟ์จริงๆถ้าเกิดว่าปิดไลฟ์ไปแล้ว
ก็อันนี้ก็ Uniqlo Uniqlo
Uniqlo อีกค่ะ
ลูกค้าเพิ่ง มาดูย้อนหลังอย่างเงี้ยนะลูกค้า
Uniqlo เยอะมาก
หนูก็จะลดให้ลูกค้าได้แค่300นะใครมาย้อนหลังหนูลดให้ได้แค่300นะอันนี้แจ้งไว้ให้ทราบกันนะคะลูกค้าขาต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าตามกติกาเลยนะ
Uniqlo แล้วค่ะ
อยากให้ลูกค้ามีกิจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการแบบร่วมตอบโต้กันในไลฟ์สดนิดนึงนะก็เลยจะลดให้เยอะนิดนึงลูกค้าเข้ามาย้อนหลังก็ลด300บอกเลยอุ้ยสวยอะตัวนั้นอะ
นี่เหรอ
ใช่สวย สีแบบสวยมากเลยให้ลูกค้าดูได้ Uniqlo ก็ออกดีว้าวแล้วก็ของ Calvin Klein มาค่ะ งาน CK CK บอกเลยแบรนด์มีออกนะไม่เวอร์ลูกค้าอันนี้มีติดแบบลูกฟูกไปตัวหนึ่ง มีลูกฟูกติดไปอยู่ประมาณ อันนี้เห็นอีกตัวสองตัว มีติดไปเล็กน้อยลูกค้าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือสกอตนั่นแหละล้วนๆสกอตล้วนๆลูกค้างานป้ายหงป้ายห้อยก็ไปลุ้นกันได้นะงานแบรนด์ก็มีออกให้ลุ้นนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยเพิ่งเห็น
อันนั้นสกรีนเหรอ ไหนดูซิโชว์ลายสกรีนมาเลยโอ้โห เนี่ยบางตัวก็เป็นสกรีนแบบนี้ลูกค้างานปักงานสกรีนงานกระดุมมุกกระดุมไม้อะไรพวกเนี้ยลูกค้าก็เอาไปลุ้นกันได้เลยนะคะลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้ม Uniqlo อีกแล้วนะสีเหลืองตัวนี้ สวยมากเธอแยกกอง Uniqlo ไว้
ไม่ยอมค่ะ
นี่ Uniqlo ค่ะ
ปะ
ไม่ยอมค่ะ
โอ้โห
มีในเท้าด้วย
ดี เลิศ
Abercrombie ค่ะ
ของอะไรนะ Abercrombie นี่มาอีกแล้วงานแบรนด์
Abercrombie ค่ะ
ว่าตัวนี้
อุ้ยอันนั้นน่ารักอะ
ไม่ได้ข้างหลังเลย
ตัวนี้เท่มากเลยโอ้โห โคตรเท่
ใส่มาให้หน่อยค่ะรูน
อันนี้ก็ Uniqlo
สวยมาก Uniqlo มาอีกแล้วให้น้องแยกกองไว้เลยแยกไว้เลย
แต่ว่ามัน
Uniqlo ให้น้องแยกได้เลยนะลูกค้าโอ้โหแบรนด์ Uniqlo ก็ออกเยอะอยู่นะสำหรับลูกนี้ปกติต้องไปลุ้นในงานญี่ปุ่นนะลูกค้าราคาก็จะอีกราคาหนึ่งนะแต่วันนี้ลูกค้าถ้าใครเอารีวิวได้ในราคาแค่เพียง
โอเค ใช่
5,700 บาทเท่านั้นถูกมากๆ
Uniqlo คู่ค่ะ
feel แฝดเลยอะ Uniqlo คู่เลย
แต่แบบผ้ามันคนละอันกัน
งานแฝดเหรอ
สวย
โอ้โห
เป็น
สวยใช่ไหม
ใช่
งานสวยถูกใจจริงๆนะงานสกอตก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ขายได้เรื่อยๆลูกค้าขาไม่ว่าจะช่วงฤดูไหนนะเนี่ย Uniqlo มาอีกแล้วแล้วไซส์ก็คือแบบว่าไซส์ M ไซส์ L ขึ้นนะ M L X L นะคะลูกค้าขามีออกนะไซส์ดีๆทั้งนั้นอันนี้ติดทรงผู้หญิงไปหน่อย
มีหู
ตัวนี้มันจะเป็นรายการของผู้ชายอันนั้นจะเป็นทรงผู้หญิงหน่อยเนาะมีติดไปเล็กน้อยนะคะลูกค้าค่ะ
มีหูด้วยค่ะ
มีหลงไปบ้างนะมีหลงไปบ้างบางทีเขาคัดงานเนาะตาลายลูกค้าสกอตทั้งนั้นเลย
แต่ขายเป็นลายสก๊อตก็จิบมา
เนี่ยโอ้โห โกยมาได้เลยอุ้ยอันนั้นฉันเห็นงานปักโชว์มาหน่อย งานปัก
นี่ค่ะพี่มิน
ให้ดูเลย อันนี้ติดแบบว่างานปักไปด้วยลูกค้าตรงกระเป๋า ติดงานปักตรงกระเป๋าไปด้วยนะลูกค้าจำนวนตัว250บวกลบตัวโดยประมาณนะคะต้นทุนหนูคำนวณให้ก่อน คำนวณแบบต้นทุนราคาเต็มให้ก่อน 6,200 หารไปเลย 250 ต้นทุนแค่
ชิ้นนี้ อ่ะ อุ้ย
24-25 บาท
อันนี้มีข้างหลัง
อุ้ยน่ารักอะน้องหมี
อันไหน forever
ต้นทุน
เดี๋ยว
24-25 บาทเท่านั้นลูกค้าขาราคาดีด้วย forever ต้นทุนดีราคาดีถ้าลูกรีวิวนะโอ้ยถูกลงไปอีกลูกค้าได้ส่วนลดไป500เนี่ยเอาไปเป็นส่วนลดกระสอบรีวิวได้เลยนะ ส่วนลดกระสอบรีวิวได้เลยต้นทุนค่าเกิดกระสอบรีวิวเหลือแค่22 บาท ใครอยากได้ลูกค้า CF มาได้เลยนะคะหรือใครจะตามไปย้อนหลังก็ได้ไม่ว่ากันแต่ส่วนลดแค่300เท่านั้นแจ้งเลยลดแค่300เท่านั้นนะคะสีสดเนาะตัวนั้นที่ถือขึ้นมา
ใช่
เป็นงานแดงแบบแดงสดเลยอ่ะอันเนี้ยลูกค้ามันก็จะไม่ได้เป็นงานแบบว่าผ้าหนาทั้งกระสอบนะมันเป็นงานคะหนาบางลูกค้าขา
อุ้ย
คะหนาบางก็จะเป็นงานผ้าสำลีคะคอตตอนไปนะคะในกระสอบนี้ลูกค้าก็ต้องไปรู้อีกทีอุ้ยสวยมากอะ สกินสวยมาก
ไปค่ะ
มิกกี้เมาส์ น่ารัก วันนี้เปิดงานนี้ให้เป็นลูกสุดท้ายนะคะลูกค้าขาวันนี้ตกประมาณ11ลูกเปิดลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายให้นะคะลูกค้าส่วนพรุ่งนี้ ไม่ชัวร์ว่าพลอยจะมีรายการไหนมาเปิดรีวิวไหมเพราะว่าเห็นว่าจะลิสต์ป้ายคิงมีหลายตัวเลยยังไม่ได้เปิดลูกค้าต้องรอติดตามกันอีกทีนะว่าจะได้เป็นรายการไหนบ้างแต่เดี๋ยวจะแจ้งให้คร่าวๆที่มีลูกค้าขอมาเนาะงานขาวแฟชั่น
อันนี้น่ารักมาก
ว้าวทีนี่วินนี่ งานน้องหมีของเรานี่เองเขาจะชอบปักมาตรงอกน่ารักน่ารักเลย
ใช่ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo มาอีกแล้ว โชว์เรื่อยๆเลยลูกสุดท้ายบอกเลยลูกค้า
โอ้อันนี้ไซส์ดีมาก
อันนี้น่ารักมากตรงนี้
อะไรเอ่ยอุ้ยงานปากโอ้ชอบยกกระสอบเลยแพร
หนูชอบมากเลย
ไซส์ดีมาก
<laughs> ถึงกับไอใส่เลย
ไอเลย
ยกกระสอบเลยแพรไอใส่เลยหนึ่ง งานโทยแบบว่า clean clean ก็มีนะน่ะสกอตแบบ clean clean
ใช่
ลายไม่หนักจัดเกินไป
อันนี้ไม่ได้ตำหนินะคะอันนี้เป็น
เท่นะ แฟชั่น
detail เขา
งานขาดแฟชั่นลูกค้าไม่ได้ขาดจริงจังอันนี้ของ
H&M ค่ะ
H&M
เดี๋ยวช่วยเก็บ
เท่ด้วยนะตัวนี้
ช่วยเก็บ
เนี่ยสีสันก็คือออกหลากหลายสีเลยเดี๋ยวโชว์ในราวเลยก็ได้มิวให้ลูกค้าดูในราวได้เลยโอ้โห สวยอะ่ะ ใครอยากได้นะลูกค้าอย่าพลาดอะไรเอ่ยอุ้ยของ
อุ้ย
ว้าว
จี๊บ
สี
ว่าและสีมันโดดเด่นของจี๊บนะคะตัวนี้
อันนี้มี
ยังมีแบรนด์ออกเรื่อยๆอยู่นะเป็นเล่นไป
แล้วตรงนี้คือ Uniqlo หมดเลย
โอ้โหกองที่โยนมา Uniqlo หมดเลยเยอะมากยกมาเมื่อกี้เยอะมากนะสำหรับ Uniqlo นะคะลูกค้าค่ะมีงานอีกหลายงานเลยนะลูกค้าที่ยังไม่ได้เปิดรีวิวหรือว่าใครที่แบบว่าอยากดูรายการไหนลูกค้าก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะว่าอยากดูรหัสนั้นรหัสนี้ยังไม่เคยมีรีวิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตัวไหนอะมันเอาออกมารายได้หนูก็จะเลือกออกมาถ้าตัวไหนต้องรอก็รอนิดนึงนะพี่หนูพยายามทยอยทำให้อยู่นะคะรายการก็คือแบบเยอะมากๆตอนนี้สินค้ามีหลากหลายรายการเลยนะใครสนใจรายการไหนแนะนำให้ลูกค้าลองดูในเว็บไซต์ก็ได้นะเว็บไซต์มีเยอะมากๆมีหลายป้ายตอนนี้12ป้ายได้ลูกค้าค่ะอุ้ยสวยอะตัวนี้งานมีประมาณ 12ป้ายได้เลยนะลูกค้าใครแบบว่ากลัวแอดมินตอบแชทช้าไม่ทัน
เกือบขอบ เดี๋ยวช่วยแกะคนละมุม
แบบว่าอยากดูรีวิวแล้วแอดมินไม่ตอบอยากรู้ราคาแล้วแอดมินไม่ตอบลูกค้าเข้าได้เลยนะ www.sabuyorder.com เข้าไปตรงหน้าหลักมันจะมีดูสินค้าทั้งหมดมันจะมีงานป้ายแบบโอ้โห12ป้ายเลยลูกค้าจิ้มไปสักป้ายหนึ่งก่อนก็ได้เลื่อนดูมันจะมีชื่อรายการรหัสและเลื่อนไปปัดเขาเรียกอะไรปัดขวาไปด้านข้างๆแล้วลูกค้ามันจะมีคลิปรีวิวราคาโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยแจ้งในเว็บไซต์หมดเลยนะส่วนตัวนี้ที่โชว์อยู่ลูกค้ากระสอบรีวิวยังว่างนะคะเป็นงานรหัส Panda นะคะลูกค้าค่ะ Panda K62M ค่ะ Panda K62M เสื้อลายสก๊อตชายน้ำหนัก90กิโลจำนวนตัวอยู่ที่ประมาณนะ250บวกลบตัวโดยประมาณลูกค้าขาหนูขายให้ในราคาเพียง 6,200 บาทเท่านั้นนะลูกรีวิวนะลูกค้ายังว่างอยู่โหเคสนี้สวยมากรีวิวยังว่างอยู่นะถ้าปิดไลฟ์แล้วลูกค้าอยากได้ตามไป CF ย้อนหลังนะจะได้ส่วนลด300 บาทนะคะสำหรับกระสอบรีวิวแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเคลียร์บิลให้เขาก่อนเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะลูกค้าขาโชว์งานคร่าวๆประมาณนี้ใครจะตามไป CF รีวิวย้อนหลังก็ทักแชทได้เลยนะ
ปิดไปด้วย
เดี๋ยวขออนุญาต
ทินนี่วินนี่ค่ะ
ไปก่อนนะปิดไปด้วยทินนี่วินนี่ลูกค้าขาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ